สวัสดีครับ มื้อนี้จะไม่เก้าเขา ตีนไก่ใต้น้ำครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาจะใส่แก๊สมันเปียง เขาไปหายืมเตากันก่อนเดี๋ยวไป
เจ้าย่างหาหยัง
ยืมเตาเลยจ้า ยืมเติมมันบูชาคนนั้น ผมบอกให้จะมาดังไฟ ผมจะดังแบบสมัยโบราณที่เขาติดปลานะครับผม
อ้าว เจ้าเฮ็ดอิหยังน่ะ
ดังไฟด้วย
ดังไฟอิหยังแบบนั้น
เป็นแบบโบราณเด้
โอ๊ยก็โบราณโพด เดี๋ยวนี้เขา อั่น มีจุดอันนี้แล้ว โอ๊ยบ่ต้องไปเฮ็ดดอกมันสิได้กินยามใดล่ะนี่
ติด
เจ้าก็ได้
นี่ก็ได้ปะ นี่ครับผมทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์ ล้างเลย ทานหลอกเลย
จั่งซั้นแหน่แหม เจ้าสิไปปั่นยามใดสิแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวรอมันติดก่อน เดี๋ยวรอมันติดกันจะเข้า ช่วงที่เขารอเอา ติดนะครับต้องมาหั่นผักไว้เลยหั่นตะไคร้เพื่อที่จะตำเครื่องนะครับ มันแบบมืออาชีพการใส่มีดนะครับผมจะบอก การฝึกฝนใส่มีดนี่เขาเฮ็ดต้องเฮ็ดให้เซียนนะครับผมนี่ใส่มีดแต่อายุนิดหน่อยเลย เห็นปะ
ต่อ
มุก พอเพียงพอ โอเคครับนี่คิดภูมิใจมากนะเฟรม นี่คิดภูมิใจมาก
ทำไมอ่ะ
มีค่า มีค่า
โคตรเหรอ
ว่ากันไป เอาก่อนแล้วครับเขาจะมาต้มน้ำนะครับเดี๋ยวลวกไก่จะข้าวก่อน เดี๋ยวก็มาใกล้กล้อง นี่โอเคครับเห็นมันหอมให้กินใบมะกรูดมันหอมจะหน่อยแล้วเอาตีนไก่เขาจะมาข้าว ช่วงที่เขาหั่นช่วงนี้แล้วเขาจะตำพริกด้วยกัน เผ็ดบ่ว่าซ้ำนี่ตากล้องเผ็ดบ่กินได้บ่ซ้ำนี่
ได้
เห็นบ่ ตำพริกครับ ใส่ครับผม ก็ใส่ตะไคร้ละก็ต้องใส่ระยะห่างประมาณนี้ครับ ระยะห่างจากคุกจากตะไคร้มันจากข้าง เนี่ยมันจะแซ่บขั้นตอนนี้แหละครับครับผมนี่ก็ใกล้ละเอียดแล้วครับ ได้แล้ว ครับผมน้ำเดือดแล้วเขาก็จะใส่ตีนไก่ลงไปต้มให้มันพอสะดุ้งกันครับ บ่ถึงกับสุกเด้ ว้าว โอเคครับ ครับผมแล้วนะครับเนี่ยสุกทำนี่แหละเนี่ยมันต้องมันสุกหลายบ่ถึงมันเปื่อยเพราะเขาจะไปตุ๋นอีกในหม้อหนึ่งเพราะว่าเป็นไก่ใต้น้ำ ครับ ใส่พริกที่เขา โขลกไว้นะครับ ใส่ซอสหอยนางรมแล้วนะครับ เพราะว่าคิดจะทำอะไรก็ทำตามเพจเลยครับ แต่ผมไม่ใช่ในกระเรื่องของผม มาแล้วนึงก็ เพื่อความอนามัย มือใหญ่ๆ เราให้เข้ากันนะครับ นี่ครับผม ใบกะเพราลงไปเลย ตรงนี้คลุกเลยทีเดียวเลยผมนะ อ๋อ มะกรูด นะ นี่ ใส่น้ำลงไป สักประมาณ2 น้ำ 3 น้ำนี่แหละ รอมัน เหม็นเหม็นอย่างจังหน่อยเด้อ
ไก่การเมื่อหรือเปล่า
ถือพ่อเลยแม่ไป
ครับ
ระวังแค่มัน น้ำไว้นั่น
ผมวางงาน กินกับเบียร์กับน้องกับลูกกับหลานนี่แหละครับนี่ กินของนอกบ้าน
ล้างไม่แบบก่อน
ต้องแรง
เยอะแยะ แซ่บ
กินข้าวนอกบ้านปะจ้า กินกับเอี้ยค่ะเอี้ย กับหลานค่ะ
ว่างที่ข้างกันว่าง
ว่างแล้วค่ะ
บรรยากาศปานเมื่อบานปีใหม่ มีคนอยู่เพราะคนช่วย
แซ่บไว้ค่ะคุณลา คุณพาณิชย์มหาวันอร่อยไหมคะ
ดูอาการก็รู้ว่าอร่อย <laughs>
รสบ่